สวัสดีค่ะ มาเจอกันในช่อง LicktWithToy นะคะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะไปร้านต้นไม้อีกแล้วนะ ว่าจะไปหาซื้อต้นมังคุดกับต้นเงาะมาปลูกนะคะ เพราะว่า
อืม
ลองเพาะเมล็ดเองแล้วมันไม่งอก
อืมพี่มีเพาะทุเรียน มังคุดแล้วก็เงาะไว้
ใช่ แต่ว่าทุเรียนงอกแล้วเนาะ
ใช่
วันนี้
มังคุดกับเงาะเพาะผิด มังคุดกับเงาะเพาะผิด ก็เลยไม่ขึ้นก็เดี๋ยวไปซื้อมาเป็นต้นเลยแล้วกัน
เนาะ
มังคุดก็อย่างที่เห็นคราวที่แล้วก็มัน โดนทำลายไปแล้วแต่ครั้งเนี้ยถ้าพี่ปลูกพี่จะล้อมไว้ เหมือนทุเรียนที่พี่เพิ่งซื้อมาใหม่นะพี่ยังไม่ได้ลงปลูกนะเดี๋ยวพี่ให้ไปดูว่าพี่ล้อมยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกัน ตอนนี้คือดูดิเลอะเทอะมาก อาบน้ำให้ก็ดูแป๊บเดียว
ใช่อาบน้ำแล้วก็ไปเล่นต่อ
ดำอีกแล้ว มันดื้อ
อ่ะ
เดี๋ยวไปดูแล้วกันเดี๋ยวไปซื้อมาปลูกแล้วก็ต้นทุเรียนข้างหน้าที่ยังไม่ได้แก้นะ ส่วนต้นทุเรียนข้างหลังก็ถ้าเกิดใครดูวิดีโอ short ของพี่ใน YouTube อ่ะก็จะเห็นว่ามันน่าจะรอดตอนเนี้ยมันน่าจะรอดแค่ต้นเดียว
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปร้านต้นไม้กันเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้วยนะคะ ตอนเลือกต้นไม้เนาะ
ดู
ว่าเป็นยังไง
ดูดู
ไอ้อย่างนั้น
ดูสภาพ
เนี่ยอาบน้ำให้แล้วแต่ก็ดูดิไปคุกมา คุกขี้ดินต่างๆ ชอบนอนขุดดินด้วย
เป็นหมาจรหรือไงนะเราเนี่ยฮะ เออ
ต้องคล้องไว้ก่อนนะเวลาจะออกบ้านเพราะว่า
เดี๋ยวจะวิ่งออก
ดื้อมากจะวิ่งหนี
จะวิ่งออกไปนอกบ้าน
ไปละ นู่นทุกคนเดี๋ยวให้ดูพี่ต่อยล้อมต้นทุเรียนเห็นไหม นี่ล้อมไว้ อันนี้บอกว่าเข้าไม่ได้แล้ว มาทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านต้นไม้แล้วแถวแถวบ้านนะคะ ไม่ไกลมากเดี๋ยวมาดูกันเราจะมาหาซื้อต้นมังคุดแล้วก็ต้นเงาะ
เออ
นะ
ไป
เพราะว่าเพาะเม็ดนั้นมันไม่สำเร็จไงก็ซื้อดีกว่าซื้อเป็นต้น ง่ายสุด
นี่ไงไทรเกาหลีเนี่ย
เออใช่
พี่ว่าจะซื้ออย่างละสองต้นแล้วปลูกพร้อมกันนั่นเลยปลูกแบบใกล้ๆกัน ต้นเงาะกับมังคุดนี่ขายจะได้ครับ170
เอาไปสูงดิไม่ต้องเสียเวลา
อ๋อ แบบไหนมันจะปลูกได้
ตัวนี้มัน5 ถึง 7 ปี มันได้กินลูก แต่ตัวเนี้ยประมาณปี 2 ปีก็ได้กินลูก
เออเอานี้ดีกว่า 170เนี่ย
เอาเหรอ อ่ะ
ตอนนั้นมันเพาะเม็ดไง
อ๋อ
ข้อดีข้อเสียมันต่างกันอ่ะเพราะเพาะเม็ดมันจะแข็งแรงกว่ามั้ง
เอาอย่างละสองต้นเนาะ เอาเงาะด้วย
ไหนอะจะเอาตรงไหน
นี่พี่ต่อยมาจากตรงนี้ ให้พี่ต่อย
อันนี้มันเป็นแบบเสียบไงเสียบยอดมันจะเร็วกว่า นะแต่ที่ ร้านเขาบอก เอาทั้งต้น
ต้น ตรงนี้
อ๋อ ได้ได้ครับ
พี่ต่ายเอามายงชิดได้ไหม
เอาไปปลูกตรงไหนเนี่ย
มะยงชิด
อยาก ใช่เขาชอบกิน
แล้วคุณจะปลูกตรงไหน
หน้าบ้าน
ปลูกปุ๊บเป็นมะม่วงเหมือนที่บ้าน
<laughs>
เออ
เออไงดูอันนั้นมันจะเป็นใบแล้วถ้าตายผิด
ผิว
ได้ครับ
มันเป็นผิวมันแบบสวย
แล้ว เออ แล้วก็เอาต้นเงาะ ผมสอง
ไม่เคยเห็นต้นงอเลยเป็นไง
คิดแล้วมาซื้อไอ้เก้าทุเรียน
ใช่ต้นเงาะ
ตีน่าจะมาอยู่เพราะลูกย้ายนะที แล้วก็ต้นเงาะอีกต้นคุณจะเอายังคิด
เอาเงาะสองต้นแล้วก็มะยงชิดต้นหนึ่ง
เออ คราวที่แล้วเรามาซื้อร้านนี้แหละไอ้ต้นทุเรียนใช่ป่ะแล้วแบบ
อืมอืม
เราไม่ได้เอารถกระบะมาไงเอารถเก๋งมา
นี่ให้ดูต้นทุเรียนเขา
เราซื้อยังมีอยู่นะเนี่ย
สูงมาก
อืม
เนี่ยอันนี้ที่เราซื้อไปเนี่ยมีตั้งหลายต้น ถ้าเกิดใครอยู่แถวนี้อยากซื้อมาซื้อนะ
อืมเชียงราย
มะยงชิด
อ๋อนี่ไงมะยงชิด
อ๋อ
ภาพจริงนะจ๊ะ
อันนี้ชอบกิ่งมา
ครับ ที่เลือกให้ได้ครับเอาต้น ลงสนเก้า
เราต้องดูยังไงต้นไหนมันโอเค
มีทุกอย่างจริงๆผลไม้
อ๋อ
เอออันนี้สวยดี
อันนี้ผมมันจะสวยนะจ๊ะ
ครับครับ
เดี๋ยวถ้าเอาลงเรามีกรีดนี่นะจ๊ะกรีดแล้วก็เอาลงนะจ๊ะ
กรีดตรงไหนเอ่ย
กรีดตัวที่ถาบนี่แล้วกรีดแต่มันต้องแกะอะค่ะให้มันขยายเองเจ้าเพราะตัวนี้มันนั้นเปื่อยมันน้ำรุดเจ้ามันจะหับน้ำเลี้ยง
อ๋อ อ๋อกรีดบ่ได้อ๋อครับ ครับ
ดูแลง่ายไหมคะอันนี้เวลา
อ๋อ
จริงๆแล้ว
รดน้ำ
มันแบบ หน้ามันต้องเยอะมันถึงกับแชะแค่ชุ่มเท่านี้นะเจ้า
อืม
อ๋อ
แล้วหน้าฝนนี่มันต้องไปพึ่งมันสักอย่าง
อ๋อโอเค
ครับ
ถ้าดินดำก็ลงได้เลยแต่ถ้าเป็นดินถม
ค่ะ
บ้านเรา
ใหม่
ก็ต้องผสมไป
ดินถมใหม่นี่น่าจะมีดินปลูกรองก้นหลุมนะ
ครับ
อืม
เจ้า
โอเคนี่เราซื้อประมาณเนี้ยนะ
โอเคค่ะ
ก็ตอนแรกก็กะจะมาเอามังคุดกับไอ้เงาะใช่ป่ะแล้วก็ได้ ต้นมะยงชิดไปด้วย อันนี้พี่ให้ดูนะที่ ต้นทุเรียนที่ซื้อมาคราวก่อนพี่เอาไว้อย่างนี้ตอนนี้ ได้เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ได้เกือบอาทิตย์หนึ่งละก็คือให้มันปรับกับสภาพโอ้แต่ว่าดูดิมันน่าจะโดนลมแรงหักเห็นปะ
ฝนตกด้วยแหละ
ใช่เนี่ยมันหัก
อืม
หักมันก็จะตายไปเลยไม่เป็นไรตรงหักอ่ะเดี๋ยวก็เอาทิ้งไป เนี่ยมันหักมันก็เลยตายเนี่ยอันนี้พี่ยังไม่ปลูกเพราะว่าเดี๋ยวเขาบอกว่าถ้าจะเอาต้นที่จะไปปลูกอะให้มัน ต้นที่มันมีใบอ่อนเนี้ยยังไม่ต้องเอาไปปลูกเขาว่างี้ก็ดูเข้ามาแหละนะก็ จะลองหลายวิธีเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะ ไปขุดดูรากต้นข้างหน้าหน่อยไม่รู้ว่าจะทันก่อนฝนจะตกไหมแล้วก็ไอ้ต้นที่เราซื้อมาเมื่อกี้ เดี๋ยวก็จะอาจจะเอามาพักไว้อย่างนี้ก่อนแต่ว่าไม่รู้มันโดนแดดได้ไหมอะไร ต้นมังคุดน่าจะ
มังคุดเอาอยู่ใต้ใต้กันไหมตรงใต้รถ
ใช่มังคุดเขาบอกว่าให้ ปลูกช่วงปี2ปีแรกให้มันมีพี่เลี้ยงอ่ะคืออยู่ในร่มถ้าเราไม่มีเราก็ต้องทำสแลนกั้นประมาณนั้น มันไม่ชอบแดดมากเท่าไหร่ส่วนว่าพอพี่ทำนี้ก็ ไอ้จอมซนนี่ก็เข้าไปกัดไม่ได้แล้วทำอะไรไม่ได้แต่วันแรกนี่ดูสภาพถุงต้นใหญ่ดิ ที่วางตรงนั้นเห็นป่ะเศษดินเนี่ยที่มันกัดนั่นน่ะ
โอเค
แต่ไม่เป็นไรไง
โอ้เย็นเลย
คือพี่ว่าถ้าพี่เอาต้นทุเรียนพักไว้เงี้ย เนี่ยพี่ไม่ได้คุมสแลนอะไรเลยพี่คิดว่าเดี๋ยวปลูกใส่เข่งแล้วพี่อาจจะวางไว้แถวนี้แหละเพราะว่ามัน
อืม
โอเคเค้ง
ปลูกไว้ในเข่งพี่มีเข่งด้วยเดี๋ยวรอนี่เดี๋ยวพี่เอาเข่ง ไม่ต้อง
เอาไปเอาต้นไม้มาเลยดิขนต้นไม้ไป
ไปดูนู่นดีกว่าเข่งที่พี่ซื้อไว้ อันนี้เข่งที่ซื้อมา
อะไร
เป็นเข่ง เข่งไม้ไผ่ใบหนึ่งประมาณ65 บาทเอง
ไม่แพงนะถือโอเค
คือพี่กะจะปลูกทุเรียนอ่ะที่พี่คิดไว้จะปลูกไว้ในเข่งนี่แหละ จนแบบปลูกให้จนแบบรากมันออกมาข้างเข่งอ่ะ
ก็คือไงก็เอาค่อยเอาลง
พี่ ก็จะเอาเข่ง วางแล้วก็สุมดินขึ้นมาทับเข่งเลยก็คืออยู่ในเข่งก็เดี๋ยวมันก็ย่อยของมันไปเองอ่ะ
อืม
ที่คิดไว้อะนะ
อืมอืม
แล้วก็เผื่อเราย้ายที่ปลูกก็ย้ายง่ายแล้วก็ยกเข่งไปเลย
เราลองสูตรใหม่ดูมั่งเนาะปลูกเข่งเผื่อมันจะดีขึ้น
คือทุเรียนตอนนี้พี่จะทดลองปลูกด้วยตัวเองอันนี้เป็นดินปลูกถุงละเท่าไหร่ไม่รู้50 บาทอันนี้ถุงละ50 บาท ก็ครั้งแรกเขาปลูกให้เรามัน คือตอนนั้นพี่ไม่มีความรู้เลย แม่แนะนำให้ก็ปลูกไปก็อย่างที่เห็น
ปีหนึ่งแล้วนะก็ขึ้นอย่างที่เห็นหลักตายด้วย
ต้นข้างหน้านี่เดี๋ยวพี่จะไป
มันยังอยู่เหรอต้นข้างหน้า
ยังอยู่
ทนนะ
แต่เดี๋ยวพี่จะต้องไปรื้อระบบรากส่วนต้นไผ่ที่ปลูกไว้ก็โอเคหมดแล้วน่าจะอยู่ได้แล้ว ตอนนี้ปัญหาของพี่กับคุณลิกคือต้นไม้ที่ซื้อมาเยอะ แต่ไม่รู้จะ ปลูกตรงไหนดีอ่ะประเด็นเนี่ยตอนเนี้ย
เยอะแยะตีตั้งเยอะ
ไม่เราแพรจะทำนู่นทำนี่ด้วย จะทำที่จอดรถข้างหลังก็จะทำเป็นเหมือนแบบเป็นครัวอีก
เนี่ย เดี๋ยวข้างหน้าพี่กะทำที่จอดรถ ตอนแรกตั้งใจว่าจะทำ จอด2 คันใช่ไหมแต่พี่ว่า ถ้าจะทำ3 คันมันก็จะยาวถึงตรงนู้นแล้ว สวนครัวเราจะอยู่ตรงไหน
ตรงกลางก็จะมีต้นไม้ที่คิดไว้ซื้อต้นไม้มาลงอีก โอ้
มันรู้สึกเหมือนที่ไม่พอแต่ว่าข้างหลังจริงๆก็อยากปลูกข้างหลังแต่ว่าเป็นสวนลำไยก็ กลัวแบบ เดี๋ยวพ่อเสียใจไงพ่อปลูกให้ก็คิดอยู่
ไม่คุณลองเลยแค่อันเล็กๆไหมต้นเล็กๆต้นที่โตแล้วก็อย่างนั้น ลองทำด้วยตัวเองบ้างไง
ไอ้ทำมาทำได้ว่าจะถามพ่ออยู่ไงเดี๋ยวพ่อมาเห็นเอ้าเอาของพ่อทำไมอย่างงี้
เทียบกันดู แต่มันไม่โตเลยอ่ะคุณ โตเลยไม่โตเลย
ไม่เดี๋ยวมันก็โตไง ก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันเดี๋ยวพี่จะ ขนต้นไม้นี่ไปไว้ตรงนู้นละ แล้วเดี๋ยวจะไปให้ดูตอนรื้อซ่อมรากต้นทุเรียนข้างหน้าถ้าตายก็ไม่เป็นไร
อืม
นะ ก็ถือว่าได้เรียนรู้ไปละ เสียงลมอาจจะพึบพับหน่อยนะเพราะว่ามันลมแรงช่วงนี้อากาศดี อันนี้ต้น ปรีดียาธรเหลืองปรีดียาธรที่มันจะเป็นเวลาออกดอกมันจะเป็นดอกเหลืองทั้งต้นเลยไม่มีใบ
ต้องขึ้นภาพไหม
เดี๋ยวแปะภาพไว้ให้หรือไม่ใครก็ไป search เอาเหลืองปรีดียาธรอันนี้ คุณแคร์เขาเพาะไว้ให้ ก็เดี๋ยวจะเอาไปปลูกไว้หน้าบ้านสวยๆนะ
ต้อง
แล้วก็อันนี้ที่เราเพิ่งซื้อกันมา
อืม
อันนี้เป็น ใบก้ามปูใช่อันนี้ซื้อในเน็ตมา
ใบก้ามปู เป็นปุ๋ย
อะไรเนี่ยถุงอะไร
ซื้อใน Shopee จำไม่ได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เผื่อใครอยากซื้อนะ
อยากเห็นข้างในมันเป็นยังไง
เป็นใบก้ามปู
มันน่าจะเน่าแล้วตอนเนี้ย <laughs> น่าจะเปื่อยละ
มัน
เป็นปุ๋ย
เหมาะกับการผสมกับดินปลูกอะ ตอนนี้พี่แบบจริงจังกับการปลูกมากเลยนะแล้วก็ต้นมังคุด ต้นเงาะที่เราซื้อมาเมื่อกี้แล้วก็
มะยงชิด
มะยงชิดต้นมังคุดเป็นแบบที่ร้านเขามีสองแบบมีแบบ เพาะเมล็ดกับ เสียบยอดหรืออะไรอะเสียบกิ่ง
ใช่เพราะมันจะทาบกิ่ง
เออนั่นแหละ
กันให้ดีเดี๋ยวหมาตัวไหนเดี๋ยวก็
โอ้ยมันกัดไม่ได้ไม่งั้นมันก็เละแล้วตรงนั้นนะ
มาอีกทีนี่
ปุ้ยนี่ปุ้ย จากที่ดูนะตอนนี้เท่าที่ดูอะปัญหาของ ต้นนี้เลยคือสภาพดินที่เราปลูกมันไม่เหมาะสมอะมันเป็นเหมือนเป็นดินเหนียวไปอะนึกออกปะ มันเลยทำให้แบบ เนี่ย มันทำให้แบบอาจจะเป็นรากเน่าอะ
พี่ต่อยย้ายปะล่ะต้นเนี้ย ต้นนี้ปลูกอื่นแทน
คือ ถ้าย้ายอะพี่คิดว่ามันน่าจะไม่รอดอะ แต่เดี๋ยวพี่ว่า ตอนแรกพี่กะจะขุดแล้วทำครึ่งหนึ่งเคยเห็นที่เขาทำไงแต่ทีเนี้ยพี่คิดว่าเดี๋ยวพี่จะ รื้อไปเลยเหมือนต้นนู้นอะ
อืม
แล้วก็ อยากจะตัดไม่ให้มัน
ก็คือพี่ต่อยยังจะปลูกตรงนี้ต่อเหรอ ไม่ย้ายเหรอ ไม่ย้ายที่เหรอ เผื่อย้ายอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ อันนี้มันฉ่ำแปรดูดิดินมันเหนียวอะถ้าเป็นความรู้สึกเขานะ
ย้ายไปตรงไหนอ่ะ
รากมันก็คงจะแบบ เขาเรียกอะไรอะมันไม่โป่งอะมัน
แน่นใช่
เวลามันจะหาอาหารมันก็ดูดิเหนียวอย่างเงี้ยดูดิ
มันแน่นใช่มันเป็นดินเหนียว
เออ ก็เลยว่าเปลี่ยนที่ดีกว่าไหม
เนี่ยดูแต่ว่าดินมันนุ่มมากเลยนะเห็นปะ
มันนุ่มแต่มันเหนียวดูดิ ดินนี้อาจจะเหมาะกับการปลูกอย่างอื่นก็ได้
เนี่ยเอาเป็นว่าตอนแรกพี่กะจะรื้อแล้วซ่อมทีละครึ่งแต่ตอนนี้พี่ตัดสินใจแล้ว ตายช่างมันแต่ว่าอยากรู้
ไม่ลอง
พี่ก็เดี๋ยวจะรื้อไปปลูกเลย รื้อไปทำเหมือนต้นข้างหลังอะเนี่ยรากมันไม่ไปไหนเห็นปะเนี่ยรากมันมาโค้งลงอันเนี้ยเห็นปะพันลงไปนู่น
อืม
นู่น รากแขนงเนี่ย รากไม่ขดนะแต่ว่าดูดิเห็นปะ
ดินเกาะเชียว
แฉะใช่มันแฉะเลยเนี่ยเห็นปะ
ต้องเปลี่ยน location แล้ว โหแต่รากอันนี้ดูแข็งแรงดีอะคุณ
รากเดินดีแต่ว่ามันแฉะ
ถ้าเทียบกับ3ต้นที่คุณรื้อเพราะว่าต้นนี้รากดูสวยสุดนะ
แต่รื้ออย่างนี้แล้วก็ไม่รู้จะรอดไหมนะทุกคน
อืม
ก็ไม่เป็นไรเราอยากทดลองอะนะ จะลองทำแบบมีคนแนะนำอยู่ว่าให้ขุด หลุมกว้างๆ เดี๋ยวพี่จะปลูกซ้ำที่เดิมนี่แหละแต่จะขุดหลุมกว้างๆเลย เพื่อให้มันเผื่อมันจะระบายน้ำดีกว่านี้ นี่ดู เนี่ยมัน แต่รากมันก็ รากเน่าแหละ คิดว่านะ มันเหมือนเป็นโรคโคนเน่าอ่ะรากเน่าโคนเน่าที่มันไม่โต เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยน่าจะเน่าไปแล้วเนี่ย
ต้องล้อมหรือเปล่า
ไม่ล้อมหรอกมั้ง
แต่ตรงนี้อยู่ตั้งนานก็ไม่เคยยุ่งนะ
แต่ตอนนี้มันอาจจะยุ่งแล้วก็ได้
เห็นเราทำไง กลัวมากัดรากนี่แหละ
เนี่ยประเด็นคือ รากข้างๆนี่แหละ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาถมอ่ะเดี๋ยวพี่จะตัด แต่งกิ่งนะ ดูก่อนว่าจะเอากิ่งไหนไว้ เดี๋ยวพี่ตัดทิ้งเลยนี่ ตัดทิ้ง แล้วก็เดี๋ยวตัดยอดทิ้งเลยแล้วกัน ลองนะอยากลอง <laughs> ประมาณนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวรดน้ำ ไม่รดมากเพราะว่าตอนนี้ มันชุ่มอยู่แล้วเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนไงแค่รดพอประมาณเดี๋ยวคืนนี้ฝนตกอีกอ่ะ จริงๆเวลานี้ไม่ควรรดแล้วด้วยซ้ำไปนะ พอละ
อืม
นะก็คลิปนี้ประมาณนี้นะเดี๋ยว ยังเหลือต้นที่ตอนแรกพี่ว่าจะปลูกยังไม่ได้ปลูกก็คือต้น เหลืองปีดี ยาทรใช่เหลืองปีดียาทร เดี๋ยวจะ มันเป็นต้นเวลาต้นมันจะต้นใหญ่เวลาออกดอกมันจะเป็นเหลืองทั้งต้นเลยไม่มีใบ สอบถามทุกคนว่าพี่จะปลูกตรงไหนดีตอนแรกพี่ตั้งใจปลูกตรงนี้ ข้างหน้านี้เนี่ย ตอนแรกพี่ว่าจะปลูกตรงนี้ สองต้นเลยปลูกตรงนี้ ทุกคน
เอาไว้เวลาที่แบบว่ามันโตเราเป็นมุมถ่ายรูปได้ด้วยเนาะหน้าบ้าน
ใช่ทุกคนคิดว่าไง อันนี้เป็นแค่ความฝันต้นก็ปิดนึงซึ่งไม่รู้จะรอดเปล่า แต่คิดว่าจะปลูกตรงนี้แหละนะ
อืม
ก็ถามไปงั้นแหละนะอยากให้ปลูกตรงไหนพี่ก็จะปลูกตรงนี้อยู่ดี พี่ถามไปงั้นนะ แต่อันนี้เตรียมมาละเดี๋ยวจะเอาไว้ล้อมไม่ให้คุณหมอเขามาคุย แต่ก่อนอื่นวันนี้เดี๋ยวพี่อาจจะล้อมต้นทุเรียนนี้ไว้ก่อน
อืม ล้อมไปเลย
หวังว่าจะรอด แต่พี่ว่าไม่รอดหรอกนะแต่ถ้าแน่จริงก็อย่างที่บอกโตให้เห็น ถ้าแน่จริงถ้าต้นทุเรียนแน่จริงนะ แต่แล้ววันนี้ เจอกันคลิปหน้า ไป
บ๊ายบาย